คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมภูเขาจึงดูนิ่งและเงียบสงบ ถ้างั้นเตรียมตัวทึ่งได้เลย เพราะธรณีสันฐานอันยิ่งใหญ่เหล่านี้มีพรสวรรค์บางอย่างซ่อนอยู่ ก็นะภูเขาเป็นนัก entertain ตัวจริงเลยล่ะ พวกมันมีเพลงและการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง หมายความว่าอะไรและมันเป็นยังไงเด้อหรอ เอาล่ะ มาดูกันเลย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปิดเผยอันน่าทึ่ง ยอดเขาเอเวอเรสต์มีการแสดงซิมโฟนียามค่ำคืนแบบลับๆอยู่ และดนตรีอันลึกลับนี้จะทำให้คุณเสียววาบได้เลย เมื่อความมืดมิดปกคลุมทั่วเทือกเขาหิมาลัย เสียงประสานอันแปลกประหลาดที่น่าขนลุก จะสะท้อนผ่านธารน้ำแข็งที่ล้อมรอบยอดเขาอันตระหง่าน ทีมนักวิจัยเริ่มดำเนินการค้นหาเพื่อไขปริศนานำโดยนักวิทยาธารน้ำแข็ง อิฟกินี พาดอฟสกี้ พวกเขาเดินเขาผ่านอุณหภูมิเยือกแข็งของเทือกเขาหิมาลัยในเนปาล เป้าหมายของพวกเขาคืออะไร ก็เพื่อค้นหาที่มาของเสียงชวนขนหัวลุกเหล่านี้ ทีมงานรู้สึกทึ่งกับขนาดและความสวยงามอันน่าเหลือเชื่อของยอดเขาเอเวอเรสต์ ตอนกลางวันอากาศดี และพวกเขาสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบาย อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงเวลากลางคืน อากาศกลับเย็นจัด โดยอุณหภูมิลดต่ำถึง -20 องศาเซลเซียส ในตอนนั้นมีบางอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้น น้ำแข็งบนภูเขาเริ่มแตกออกและส่งเสียงดังตุ้มก้องไปทั่วหุบเขา เพื่อไขปริศนานี้ ทีมงานได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่มักใช้วัดแผ่นดินไหว พวกเขาวางเซ็นเซอร์บนพื้นผิวของธารน้ำแข็งและฟังการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น พวกเขายังดูข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิและลมด้วย เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลทั้งหมดนี้ พวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญและน่าตื่นเต้นมาก ตัวการที่อยู่เบื้องหลังวงออเคสตราแช่แข็งนี้คือใครกัน มันคืออุณหภูมิที่ลดลงอย่างกระทันหัน พื้นผิวน้ำแข็งของธารน้ำแข็งนั้นไวต่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มาก ทำให้มันแตกและแยกออกเป็นเสี่ยงๆ พร้อมกับเสียงดังกึกก้อง การค้นพบนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าธารน้ำแข็งมีพฤติกรรมอย่างไรในโลกที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีความชัดเจนมากขึ้น การผจญภัยครั้งนี้สำคัญมาก เพราะทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาธารน้ำแข็งและภูมิอากาศในสถานที่ห่างไกลอย่างเทือกเขาหิมาลัยได้ข้อมูลที่มีค่ามาก การละลายของธารน้ำแข็งในบริเวณนั้นเกิดขึ้นเร็วมาก และนั่นเป็นปัญหาใหญ่ มันคือภัยคุกคามร้ายแรงต่อเอเชียใต้ การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่าธารน้ำแข็งละลายเร็วขึ้น 10 เท่าในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับ 700 ปีก่อน แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้ภูเขาส่งเสียงแปลกๆได้ ภูเขาลูกอื่นๆก็อาจร้องเพลงของตัวเองได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น ยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์น คุณรู้อะไรไหม ทุกสิ่งรอบตัวเรามีจังหวะพิเศษเป็นของตัวเอง วัตถุสั่นด้วยความถี่ที่แน่นอนเป็นเพราะรูปร่างและส่วนประกอบที่สร้างมัน คุณอาจเคยเห็นมันมาก่อนจากส้อมเสียงและแก้วไวน์เมื่อพวกมันถูกตีด้วยความถี่ที่เหมาะสม พวกมันก็จะเริ่มสั่นและส่งเสียง แต่มีบางอย่างที่เจ๋งกว่านั้น แม้แต่ภูเขาก็ยังมีกรูฟเป็นของตัวเอง พวกมันสั่นในแบบเฉพาะของมัน เจฟฟรีย์ มัวร์และทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้รักการผจญภัย ต้องการค้นหาว่าภูเขาสามารถเต้นไปกับเสียงเพลงของพวกมันเองได้หรือเปล่า เช่นเดียวกับสะพานและตึกสูง พวกเขาคิดว่ารูปร่างพิเศษของภูเขาอาจทำให้พวกมันสั่นสะเทือนในบางความถี่ ซึ่งเรียกว่าการสั่นพ้อง แต่การทดสอบแนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ภูเขามีขนาดใหญ่และแข็งไม่เหมือนกับอาคารที่วิศวกรสามารถทำให้มันสั่น หรือสะพานที่ยานพาหนะสามารถขับผ่านได้ เป็นการยากที่จะทำให้พวกเขาก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ พวกเขาไม่ยอมแพ้ มัวร์และทีมของเขาเริ่มทำโปรเจกต์ใหญ่ พวกเขาต้องการศึกษาว่าการสั่นสะเทือนของโลกส่งผลต่อภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นที่มีชื่อเสียงอย่างไร ภูเขาที่น่าทึ่งแห่งนี้ตั้งอยู่บนพรมแดนของอิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์ มันดูเหมือนพีระมิดและสูงมากๆ โดยมีความสูงได้ถึงประมาณ 15,000 ฟุต มันมี 4 ด้านที่หันไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ด้วยความช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ได้นำอุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่าเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหวไปใช้ในสถานที่เฉพาะบนภูเขา ตัวหนึ่งถูกวางไว้ที่ด้านบนสุด และใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทำงาน มันเล็กเท่าถ้วยกาแฟ ส่วนเครื่องวัดแผ่นดินไหวอีกเครื่องหนึ่ง ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นของกระท่อมแสนอบอุ่นบนภูเขา และเครื่องที่ 3 วางไว้ที่ฐานของภูเขาเพื่อเปรียบเทียบการวัด ทั้งหมดนี้เป็นเพียงผู้สังเกตการตัวเล็กๆ ที่คอยบันทึกความเคลื่อนไหวของภูเขาตลอดเวลา และในที่สุดพวกมันก็ตรวจจับมันได้ แม้ว่าการเคลื่อนตัวของภูเขาจะน้อยมาก แต่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าแมทเทอร์ฮอร์นแกว่งไปมาอย่างนุ่มนวลทุกๆ 2 วินาที สิ่งที่น่าประหลาดใจจริงๆ ก็คือ ยอดเขามีการขยับมากกว่าฐานถึง 14 เท่า หอไอเฟลก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน โครงสร้างเหล็กขนาดยักษ์นี้เชี่ยวชาญในการจัดการกับวันที่มีลมแรง และเมื่อพายุพัดผ่านมา มันก็ไม่กลัวที่จะแสดงทักษะการแกว่งของมัน มันเหมือนกับว่า หอคอยกำลังพูดว่า เฮ้ย เจ้าลม เอาเลย แต่สาเหตุของการขยับของภูเขาไม่ใช่เพียงลมอย่างที่เรารู้กัน แล้วทำไมภูเขาถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมพวกมันถึงเต้นและฮัมเพลง พวกมันมีการจัดปาร์ตี้โดยเราไม่ได้รับเชิญหรือเปล่า ทั้งหมดเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าพลังงานคลื่นไหวสะเทือน เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในส่วนต่างๆของโลก พลังงานจะเคลื่อนผ่านโลกและทำให้ภูเขาสั่นสะเทือน มหาสมุทรก็ร่วมบรรเลงเพลงแห่งขุนเขาด้วย เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านพื้นมหาสมุทร พวกมันจะสร้างการสั่นสะเทือนที่เรียกว่าการสั่นสะเทือนขนาดเล็ก มันเหมือนกับการเต้นของหัวใจของโลกที่รู้สึกได้ทั่วโลก และรู้อะไรไหม ความถี่ของการสั่นสะเทือนเหล่านี้ตรงกับการสั่นของแมทเทอร์ฮอร์น มันเหมือนภูเขากับทะเลกำลังเต้นชิลๆด้วยกันอยู่ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นภูเขา อย่าลืมว่ามันไม่ได้อยู่นิ่งๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของซิมโฟนีระดับโลกที่โลกสร้างขึ้นเอง การวิจัยนี้ช่วยให้เราเรียนรู้ว่าแผ่นดินไหวสามารถส่งผลกระทบต่อภูเขาสูงชัน ที่มีแนวโน้มที่จะเกิดดินถล่มและหิมะถล่มได้อย่างไร นอกจากนี้ยังเป็นหนทางใหม่ในการชื่นชมภูเขาอย่างแมทเทอร์ฮอร์นด้วย พวกมันมีเพลงของตัวเองที่ซ่อนอยู่ แกว่งและสั่นสะเทือนเป็นท่วงทำนองที่ลึกลับ ลึกลงไปในพื้นพิภพ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูเขา พวกมันไม่ได้แค่ส่งเสียงได้ แต่ยังอาจจะมีอิทธิพลต่อวิธีที่เราพูดด้วย กลายเป็นว่าภาษาที่พูดในพื้นที่สูง จะมีเสียงพิเศษที่คุณจะไม่ได้ยินจากที่อื่น หลังจากศึกษาภาษาถึง 567 ภาษา นักภาษาศาสตร์ก็พบว่า 92 ภาษาใช้เสียงชนิดพิเศษที่เรียกว่า ejective เสียงเหล่านี้เกิดจากการดันอากาศออกจากด้านหลังลำคออย่างหนักแน่น สิ่งนี้สร้างเสียงพูดที่ทำให้ภาษาเหล่านี้มีความโดดเด่น นักวิทยาศาสตร์รู้สึกประหลาดใจมากกับการเชื่อมโยงนี้ เสียงเหล่านี้เช่น K ที่หนักแน่นใน คา ไม่ใช่เสียงทั่วไปในภาษาอังกฤษหรือภาษายุโรป แต่ภาษาพื้นเมืองบางภาษาในอเมริกาเหนือและพื้นที่ระหว่างทะเลดำและทะเลแคสเปียนมีพวกมัน สิ่งที่น่าฉงนไปกว่านั้นก็คือภาษาทิเบต ซึ่งพูดกันในภูเขาไม่ใช้ ejective นักภาษาศาสตร์ต่างอยากรู้อยากเห็นที่จะไขปริศนานี้ และเรียนรู้ให้มากขึ้นว่าภูเขาและภาษาเชื่อมโยงกันอย่างไร เหตุใดบางภาษาที่พูดบนภูเขาจึงมีเสียงพิเศษ ก็นะ มันเป็นปริศนานิดหน่อย แต่นักวิจัยมีแนวคิดเจ๋งๆ แนวคิดหนึ่งคือเสียงเหล่านี้อาจช่วยให้ผู้คนไม่คอแห้งเมื่อพูดในอากาศแห้งบนภูเขา อีกแนวคิดหนึ่งคือความกดอากาศที่ต่ำลงทำให้เสียงเหล่านี้ทำได้ง่ายกว่า แต่นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่ แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญบางคนจะไม่มั่นใจในคำอธิบายนี้ทั้งหมด พวกเขากล่าวว่าแม้ภูมิศาสตร์จะมีอิทธิพลต่อภาษา แต่ก็มีสาเหตุอื่นที่ทำให้ภาษาคล้ายกัน เช่น การยืมคำจากภาษาใกล้เคียงหรืออยู่ใกล้กัน แต่การวิจัยนี้ยังให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าทึ่งแก่เรา ภูเขาไม่เพียงกำหนดรูปลักษณ์ของโลกของเราเท่านั้น แต่มันยังกำหนดลักษณะที่เราพูดด้วย ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณสำรวจพื้นที่ภูเขา ให้ตั้งใจฟังภาษาท้องถิ่นดู คุณอาจจะได้ยินเสียงและคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากภูเขา มันเหมือนกับว่าธรรมชาติกำลังแบ่งปันความลับพิเศษของมันเอง ผ่านภาษาของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น และจำไว้ว่าภูเขาเองก็มีเสียงเช่นกัน และพวกมันกำลังพูดกับเราด้วยวิธีพิเศษของมันเอง นักวิทยาศาสตร์ยังคงง่วนอยู่กับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น เพื่อเปิดเผยความลับของพวกมัน มาดูกันดีกว่าว่าพวกเขาจะค้นพบอะไรเจ๋งๆในอนาคตบ้าง แล้วเจอกัน